นะจะไม่พูดอะไรเยอะนะครับ วิ่งรูดศูนย์นะครับ ในเม็ดเดียว504นะครับเน้น04และ05ฟังนะครับฟัง เน้น0440และ0550ในสองหางนี้มีอันแน่นอน นะครับมีอันแน่นอน <laughs> รีบนะครับบางคนอาจจะไม่เห็นอาจารย์อาจจะไม่ได้ลงเด้อ นะอาจจะไม่ลงหรือลงอาจจะหาช่องทางว่าจะลงในสตอรี่หรือลงอะไรเพื่อป้องกันกลุ่มมิจฉาชีพมาตอบคอมเมนต์ นะอันนี้ก็จะรอบล็อกในพวกที่มาตอบตรงไลฟ์สดนี่แหละนะครับเพราะนั้นเบิ่งดีๆนะรูดแล้วมาหนักสองหางนี้ นะคันรูดได้ตังค์แน่นอนพี่น้อง นะตัวเจาะบางทีมันอาจจะข้ามแต่ตัวเน้นนะเหมือนเมื่อกี้ อาจารย์ เน้นไลฟ์สดอยู่เนาะ นะ ที่ งวดที่แล้วเน้น0440แต่มันออก41ยัง4มันก็หลุด นะครับ แต่บางคน42ก็ยังไม่ได้ตังค์42ก็ได้เพราะอาจารย์ก็เจาะ42รุ่น4เนาะเขาแปลกอยู่เพราะว่าแบบ6ตัวเขา42แบบ5ตัวเอา24แบบ4ตัวเอา41นะบอกว่าไม่ได้อันนั้นก็แล้วแต่โชคนะครับถ้ารูดมันก็ได้หมดหรือเล่นเฉพาะตัวเจาะที่อาจารย์ให้มันก็ได้ นะเมื่อกี้เห็นหมดแล้วเนาะทุกคน ต่อไปใครจะเอา ตัววิ่งเงินล้านไปก่อนเพื่อไปหาซื้อลอตเตอรี่อาจารย์ฟันตัวเดียวเหมือนเมื่อกี้อาจารย์ฟัน5แต่ไม่เอา0กับ1เพราะมันออก51ไปแล้วเนี่ย <laughs> มันออก51ไปแล้วใครจะเอาพิมพ์เลขวิ่งเงินล้านรัฐบาลนะครับ พิมพ์มาหันว่าเอากับพาน นะครับแต่จะได้ซื้อลอตเตอรี่ก่อนจังสิปล่อย นะใครจะเอาไป ประกอบ ในการตัดสินใจซื้อลอตเตอรี่คืออาจารย์งวดเมื่อกี้แหละ ตัวไหนมาอาจารย์เหมาหมดที่ขึ้นต้นด้วย5นะครับมันก็ได้ได้ล่ะมันก็หา1หา0เนาะ ราคาเอาสุดโต แต่ไปซื้อลอตเตอรี่ตัว77มันไปออกทะเบียนรถเนาะ ทะเบียนรถอาจารย์มัน7789นะคนที่มีโชค เฮ็ดจังใดมันก็มีพี่น้อง แล้วก็ได้3ตัวหน้าอีก5ใบ3ตัวท้าย52ตัวเน้น52 53มันออก652ตั้งสั่นแล้วมันก็ได้ อ่ะใครเอาอ่ะมีไหมเอ่ย คุณ วิไลลักษณ์เอาค่ะเอาค่ะเอาพิมพ์นะครับ เอาแต่อาจารย์ไม่ได้เขียนเด้อแต่จะยกนิ้วมือให้ นะครับยกนิ้วมือให้ ถามนิดหนึ่งนะครับงวดนี้เป็นหวยสัญจรถูกต้องไหมแต่ไม่เอา0กับ1เพราะมันออก51ไปแล้วเนี่ย <laughs> มันออก51ไปแล้วใครจะเอาพิมพ์เลขวิ่งเงินล้านรัฐบาลนะครับ พิมพ์มาหันว่าเอากับพาน นะครับแต่จะได้ซื้อลอตเตอรี่ก่อนจังสิปล่อย นะใครจะเอาไป ประกอบ ในการตัดสินใจซื้อลอตเตอรี่คืออาจารย์งวดเมื่อกี้แหละ ตัวไหนมาอาจารย์เหมาหมดที่ขึ้นต้นด้วย5นะครับมันก็ได้ได้ล่ะมันก็หา1 หา0เนาะ ราคาเอาสุดโต แต่ไปซื้อลอตเตอรี่ตัว77มันไปออกทะเบียนรถเนาะ ทะเบียนรถอาจารย์มัน7789นะคนที่มีโชค เฮ็ดจังใดมันก็มีพี่น้อง แล้วก็ได้3ตัวหน้าอีก5ใบ3ตัวท้าย52ตัวเน้น52 53มันออก652ตั้งสั่นแล้วมันก็ได้ อ่ะใครเอาอ่ะมีไหมเอ่ย คุณ มีอะไรรักเอาค่ะเอาค่ะเอาพิมพ์นะครับ เอาแต่อาจารย์ไม่ได้เขียนเด้อแต่จะยกนิ้วมือให้ นะครับยกนิ้วมือให้ ถามนิดหนึ่งนะครับงวดนี้เป็นหวยสัญจรถูกต้องไหมเอ่ย นะนี่แหละแต่ก่อนเริ่มทีใครติดตามอาจารย์ตั้งแต่ก่อนปี63คืนหลังนั่น เขาเรียกว่าเจ้าพ่อหวยสัญจรนี่แหละนะครับ โดยเฉพาะเลขวิ่งเนี่ย นะครับ มันออกวันที่1เนาะวันที่1ตรงวันเสาร์ ข้างขึ้นนะครับ ขึ้น3ค่ำเดือน4 <laughs> อ่ะ ฟังนะครับเลขวิ่งเงินล้าน สี่ใบให้นะครับให้ไปหาซื้อลอตเตอรี่อะไรก็ได้ขอให้มีตัวนี้นำหน้า เบิ่งเอาเด้อ ฟันที่ตัวนี้ เป็นเอียงล่ะพี่น้องพิมพ์เบิ่งนะมันเข้าใจคือกันบ่นี่ จะไม่พูดเด้อ หวยสัญจร ฟันที่ตัวนี้ งวดเมื่อกี้ฟัน5เห็นเป็นอย่างล่ะพี่น้องใครสายตาไม่ดีบ้าง <laughs> ใครสายตาไม่ดีบ้าง ใครมองไม่เห็นนิ้วเมื่อกี้ที่ยก นะครับ หวยสัญจรอะไรก็เกิดขึ้นได้เนาะนะหวยสัญจร นั่นแหละตามนั้นคุณใบเตยนะครับ หาซื้อลอตเตอรี่ต้องมองหลักตัวนี้ก่อนนะเหมือนเมื่อกี้นี่แหละอาจารย์ฟันไปที่5บอก5ก็หาซื้อลอตเตอรี่ตัวที่มี5อะไร แล้วแต่โชคใครจะไปหยิบไปถูกตัวไหน นะครับตามนั้นเด้อพี่น้องเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งใน วันศุกร์ วันศุกร์เดี๋ยวน่าจะใกล้แล้วล่ะเดี๋ยวขายลอตเตอรี่อาจจะมาปล่อยตัวเต็มให้ก็ได้ แนวลอตเตอรี่น่าจะขาย วันนี้แต่พรุ่งนี้เขาน่าจะเอามาส่งถึงบ้าน นะครับลอตเตอรี่เนาะ วันที่20นะเขาขายแล้วละชุดใหญ่20 21นะครับ ตามไม่ดีก็ตามนั่นเลย <laughs> ยกขึ้นอยู่ไหม ถามพี่น้องเบื้องรูปภาพว่าคือยกขึ้นมือจักนิ้ว มือจักนิ้วนะอาหารนะครับ ไม่ชัดก็จังใดล่ะบัดนี้ พี่น้อง เห็นแล้วเนาะ <laughs> โอ้ยเนาะ บ่ต้องกระไรดอกสนะรอไปปล่อยสัน ใบให้ก้อนแล้วไม่เห็นอ่ะประมาณนี้นะครับทุกคน เดี๋ยวให้ทุกคน โชคดีในเย็นวันนี้นะครับนะไม่ว่าจะเป็นฮานอยลาวนะครับแล้วก็พิจารณาเอาเด้อพี่น้องโปรดใช้วิจารณญาณเพราะว่ามัน3งวดติดแล้วเนาะก็ประมาณนี้ขอทุกคนโชคดีร่ำร่ำรวยรวยเฮงเฮงปังปังกันทุกคนโชคดีสวัสดีครับ แอดไลน์ด้วยพี่น้องนะไลน์ KSS ขีดกลางพลัดนะครับสั่งซื้อผลิตภัณฑ์เพื่อเข้าห้องแนวทาง KSS พัด นะโปรดระวังเพจปลอมชื่อออกรพาจวดนะครับนะ ใครพบใครเห็นก็ช่วยรายงานด้วยนะ